เอาไปดังไฟกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อไฟเผาปลาเนาะค่ะ คนดัง แล้วเขาสิดังในเฮือนกระจกเฮานี่แหละค่ะ ทำปลาเผานะคะ วันนี้คืออยากกินปลาเผาค่ะ มีหัวขี้เกียจด้วยค่ะนี่ ขี้เกียจฝรั่งค่ะ ดังไฟเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเผาปลากันนะคะ จังมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุภูสุคนค่ะมื้อนี้ยายซีสิพามาทำปลาเผานะคะปลาเผาเฮากะยายซีก็ไปเอาตะไคร้มาจากสวนนะคะ มีตะไคร้กับมีโรสแมรี่นะคะเอามาใส่นะคะ แท่นใบมะกรูดค่ะ ยัดเข้าไปเลยนะคะ กะสินี่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ มาดูกันต่อค่ะ เอ่อยายสีก็ใส่อันนี้ไปแล้วเนาะค่ะ ยัดเข้าไปได้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ มันยัดยากค่ะ ก็ใส่เข้าไปในแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเอาเกลือ โรยเลยนะคะ ทำปลาเผาคือกันหลักกระบานเฮาจ้ะแต่ว่าใส่เกลือเม็ดใหญ่เนาะค่ะเนาะ แล้วยายสีก็จะ เคล็ดลับนะคะยายสีก็จะใส่แป้งไปด้วยนะคะ แป้งโกจิค่ะ เพื่อให้มันแน่นเนาะค่ะ หมักไปด้วยนะคะ เพื่อให้มันแน่น เกลือแน่นนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปเผากันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปตามกันไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือต้นโรสแมรี่ของยายศรีนะคะ มีหดหากผักชีค่ะ ในผักชีเนี่ยค่ะ ต้นโรสแมรี่ค่ะ เอามาใส่ ใส่หนึ่งป่าใส่อาหารพวกฝรั่งต้นเดียวคุ้มเมดปีซี่ศาสตร์กับโบเมดค่ะต้นนี้ เราย่างปลากันนะคะ ปลาเผา ไฟก็สิแห้งหน่อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เราก็ย่างไปงี้เรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องจ้า จำมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ย่ามสุกเนาะค่ะเนาะ ใส่เวลาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ น่าทานไหมคะพี่น้อง กำลังสิสุกแล้วเด้อค่ะนี่ ไหมคะ ปลาเผาของเรานะคะ ย่างใจเย็นๆไปจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องจ้ะ เห็นไหมคะ ปลาเผาเราเราสุกแล้วนะคะ แล้วนะคะนี่พี่น้องจ้าสุกแล้วค่ะ เป็นไงคะ สุกงามไหมคะ นี่ค่ะ
Lemongrass.
เอาไป ปลาเผา ปลาเผาต้องคู่กับส้มตำ อันนี้ซุปหน่อไม้ นี่ก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ Te snel misschien.